ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ตอนนี้แคมเปญในโซเชียลมีเดียที่ดังที่สุดในขณะนี้ก็คือแคมเปญที่ชื่อว่า 30 Days Miracle
ครับ
อยู่บ้านเฉยๆ 30 วันเลยครับ ได้รับเงินแสน
โอ้
เราเห็นในโซเชียลเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ย เราทำไงรู้ไหมฮะ
ทำไงครับ
สมัครเลยครับ
สมัคร
ผมว่าไปสมัครถึงที่ แล้วคนก็ถามว่า เฮ้ยวู้ดดี้เกิดอะไรขึ้น ก็อยากสมัครอ่ะ อยากจะรู้เป็นยังไง เราได้เอาภาพนะฮะที่เราได้เก็บตอนที่วู้ดดี้ไปสมัคร ตลกตลกเราไปสมัครกับผู้เข้าแข่งขันประมาณ400 คนเนี่ยจาก 1,000
ครับพี่
นี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
คน ไอ้นี่ก็เรื่องจริง ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ คำถามคือเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป นี่เราอยู่กับมิ้งน้องบอกว่ามิ้งนี่เราเจอกันหลายครั้งแล้วกับงานของ Snail White นะครับวันนี้ก็มาต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยขอบคุณนะครับมิ้งคร
ค่ะยินัดีค่ะ
บ 30 วัน
ได้100,000 ใช่ไหมคะ
ได้ 100,000
เราอยากจะให้ทุกคนนะคะได้มีโอกาสมาลอง แล้วก็จะได้พิสูจน์กับเราว่า 30 วันได้ 100,000เนี่ยคืออะไร ก็คือง่ายๆ ก็เราจะเลือกแค่ 4 คนนะคะ จากคนทั้งหมดแล้วเราก็ให้เงิน
ครับ
100,000 บาท ภายใน 30 วัน เราไม่ได้เลือกคนที่สวยที่สุดหล่อที่สุด
ครับ
เราจะเลือกคนที่มีปัญหาหน้าแตกต่างกันเพื่อทุกคนจะได้เห็นว่าเอ้ยปัญหาผิวตรงนี้
ครับ
เช่นรอยแดงก็หายได้ บางคนหน้าหมองคล้ำใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วหน้าเขาก็ดูกระจ่างใสขึ้น
อืม
คือเหมือนตามชื่อเลยอะค่ะ 30 Day Miracle คือผิวเขาดีขึ้นได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนภายนอกก็อยากรู้ว่าอันเนี้ยมันเปลี่ยนขึ้นจริงไหม ถ้ามีพี่วู้ดดี้มาก็เหมือนมาช่วยการันตีเหมือนเป็นสื่อว่าใช้แล้วดีขึ้นยังไง
จริงๆแล้วบอกทีมงานไว้กระซิบไว้แล้ว
ค่ะ
ช่วย print out ประวัติของเราหน่อย เพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้ต้องทำอะไรบ้างแล้วผมจะมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้อะไรเลย ผลงานที่ผ่านมาก็เป็นผู้จัดรายการมากมาย คือมันประมาณ2หน้าครับ <laughs> มิ้งก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเข้าใช่ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า แต่ในแง่ของปัญหาหน้าผมโคตรเยอะเลยครับ เดี๋ยวคุณจะได้รู้แน่นอนนะครับวันนี้ พี่เห็นแคมเปญในออนไลน์ใช่ป่ะ แล้วพี่ก็เลยเอาบ้างดีกว่าก็เลยบอกทีมงานคิดเลยสนุกสนุกมาถาม
แล้วเขาปิดรับเหรอ เขาปิดรับแล้ว
เป็นครั้งแรกในการออดิชั่นในชีวิตนี้ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเข้าไปต้องร้องเพลงนะมิ้งต้องร้องเพลงเปล่า <laughs> มากครับตอนนี้ <laughs> พี่แต่พี่กำลังจะโดนเชือดยังไงก็ไม่รู้ จะมีการใส่ครีมกันแดดบ้าง แต่นอกเหนือจากนั้นในการบำรุงเนี่ย no เลย แต่หน้ายังดูโอเคป่ะครับ
หน้าใสเป็นคนที่หน้าเด็ก
แต่วูดดี้อยากได้ไปไกลกว่านี้
<laughs>
เมื่อกี้ข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่า 30 วันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็รู้สึกว่าถ้ามันไปได้มากกว่านี้มันจะดีคือ ถ้าเอากล้องมาส่องใกล้ๆเนี่ย จะรู้เลยว่าผิววูดดี้แห้งมาก
อืม
เป็นปัญหาใหญ่สำหรับวูดดี้ไม่รู้คุณจะให้ผมทำอะไร แต่ผมจะตั้งใจทำอย่างจริงจังใน 30 วันขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไม่ต้องร้องเพลงเหรอครับ
ไม่ต้อง
ผมนึกว่าจะร้องเพลง แต่ผมก็เลยคิด
แสดงความสามารถพิเศษ
เพลง Snail White ขึ้นมาให้
อ่ะได้งั้นร้องเลยค่ะ
ใช่ใช่ Snail White 30 Day Miracles 30 วันที่หน้าเธอจะเปลี่ยนไป รู้หรือไม่แค่เป็นเรามันดีโคตร Snail White 30 Days Miracle ครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าแบบว่าประวัติไม่ดีพอก็จะเอาใช้เสียงเป็นตัวข่มผมนึกว่ามีการร้องและเต้นไงผมก็เลยเตรียมมา
เพลงช่วย
คืออันเนี้ยพยายามสุดๆเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเห็นว่า พูดถึงเรื่องใบหน้าอาจจะไปต่อไม่ได้ ก็เลย
อ่า
audition ร้องเพลงเลยแล้วกัน
โอ้ ยโอ้โห
บอกเลยนะว่าตอนที่ไปเนี่ยโคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่า
จริงเห
ครับพี่
จากผู้สมัครเป็นพันเนี่ยเขาคัดเหลือแค่
รอ
40 คน และตอนนั้นน้องๆที่เขาเข้าไปแข่งก็ว่าเฮ้ย นี่มันเซ็ตหรือเปล่าเนี่ยทำไมพี่วูดดี้มาอย่างเงี้ยแล้วก็น้องพี่อยากได้เงินแสนจริง
ฮะ
ๆและหน้าพี่ตอนเนี้ยกากมาก
ฮะ
เพราะผิวใบหน้าของผมเนี่ยจะแห้งนะดังนั้นเมื่อรู้เรื่องโครงการนี้เอ้าไม่มีอะไรจะเสียนี่แล้วเราก็รู้จักกับทีมงานอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นั่นคือตื่นเต้นเหรอเมื่อกี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โหดูแบบจัดหนัก
แต่
เขาบ
มากอ่ะ
เพลงดีนะเพลง
อกนิดนึงว่าผู้ที่เข้ารอบหรือว่าผู้ที่เขาคัดเลือกเนี่ย
ครับ
ที่จะให้ช่วยกันแปลงหน้าเนี่ยภายใน 30 วันนะครับกับเซรั่มนามูไลฟ์ นามูไลฟ์ Snail White Miracle
ครับ
ผมใช้ 1 เดือน
ฮะ
อืม
ยังเห็นหน้าตัวเองตอนนี้อยู่ตามข้างถนนเลยถ้าคุณได้เห็นนะว่า
ดูป้ายอยู่เห็นป้ายอยู่
ไอ้หน้าคน 39 เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน
ไม่แล้วใจร้ายมากมีบอกอายุด้วยอ่ะแต่ว่า
39 ไม่ใช่เลขนะฮะ อายุผมครับ อายุผมฮะอีกไม่นานเนี่ยผู้ที่เข้ารอบทั้งหมดจะมาออกรายการ
ค่ะ
ตื่นมาคุยของเรา
ครับ
อืม
รับประกันว่าใบหน้าของทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงภายใน 30 วันและคอยติดตามแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเค
คุณผู้ชมขอบคุณที่เปิดมาดูกันเนาะเช้านี้พรุ่งนี้
ขอบคุณมากจริงครับผม
ขอให้ได้ 100,000 นะ
อยากได้มากเลย100,000อ่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลา
นี่ฮะ
ค่ะสวัสดีค่
ไปก่อน
สวัสดีครับ
ะ ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย